สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับ channel บ้านสวนห้วยจระเข้มากนะครับ ช่องที่จะพาท่านผู้ชมไปหาไอเดียการสร้างบ้านนะครับหาช่างสร้างบ้านหาผู้รับเหมาสร้างบ้านและก็สำหรับคนที่รักบ้านทุกๆท่านเลยนะครับวันนี้ผมก็มาอยู่ที่ บ้านหนองค่ายนะครับตำบลบ้านบัวอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์เช่นเคยแล้วนะครับ มาอยู่หน้าบ้านของคุณพี่อารีนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณพี่อารีด้วยนะครับที่ ให้รีวิวบ้านโมเดิร์นนะครับหลังนี้นะครับซึ่งมีมูลค่าอยู่ที่ 800,000 บาทครับท่านผู้ชมพร้อมเข้าอยู่เลยนะครับรวมค่าแรงหมดแล้วนะครับท่านผู้ชม บ้านหลังนี้ก็มีฟังก์ชันอยู่2ห้องนอนนะครับ1ห้องโถง1ห้องน้ำ1ห้องครัว1ระเบียงหน้าบ้านแล้วก็1เฉลียงหลังบ้านนะครับ มีพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่115ตารางเมตรนะครับ ด้านหน้ากว้างอยู่ที่7เมตรนะครับลึก 16.4 เซนติเมตรนะครับท่านผู้ชม ก็เรามาดูในส่วนของแต่ละล็อกว่ามีขนาด ความยาวเท่าไหร่นะครับด้านหน้าก็ล็อกละ3เมตร50 3เมตร50นะครับ ระเบียงตรงนี้ยาวอยู่ที่2เมตร40นะครับ ล็อกตรงนี้3เมตรล็อกตรงนี้3เมตรล็อกตรงนี้3เมตรส่วน เฉลียงหลังบ้านนะครับเป็นแบบ semi outdoor นะครับมีขนาดอยู่ที่ยาว5เมตรเลยนะครับท่านผู้ชม บ้านนี้เป็นบ้านโมเดิร์นนะครับหลังคา2 step นะครับมี step ตัวบ้านกับ step เฉลียงระเบียงหน้าบ้านนะครับ หลังคาเป็นหลังคา metal sheet นะครับสีน้ำเงินนะครับ ประมาณนี้นะครับส่วนตัวบ้านก็จะเป็นโทนสีเทานะครับ เทาออกม่วงๆนะครับเทาอ่อนๆแล้วก็ตัดกับสีเทาม่วงๆน้ำเงินเข้มๆนะครับประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ก็ตามที่ผู้ชมเห็นเลยนะครับ สีประมาณนี้นะครับ บ้านนี้ก็จะมีระเบียงนะครับระเบียงม้านั่งเป็นระเบียงปูนอยู่ด้านหน้านะครับ กว้าง7นะครับลึก2เมตร40นะครับ ก็จะยื่นออกมาจากหน้าบ้านนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมใกล้ๆกันนะครับ ในส่วนของระเบียงหน้าบ้านก็จะมีการตกแต่งเสาระเบียงนะครับให้มีขนาดใหญ่นะครับแล้วก็ กรุด้วยไม้ฝาเทียมนะครับ อย่างที่เห็นนะครับท่านผู้ชมเป็นไม้ฝาเทียมนะครับแล้วก็ ตัดด้วยบัวปูนนะครับบัวปูนปั้นนะครับลายโรมันนะครับ บนล่างนะครับ มีอยู่3ต้นเลยนะครับที่ตกแต่งนะครับ ตกแต่งให้ดูสวยงามนะครับท่านผู้ชมแล้วก็มีม้านั่งนะครับม้านั่งปูนนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นรูปตัว L นะครับ แล้วก็มีระเบียงด้านนี้นะครับเป็นกึ่งระเบียงกึ่งม้านั่งนะครับ ด้านนี้จะเป็นด้านม้านั่งนะครับ ด้านนี้เป็นด้านระเบียงแล้วก็จะมีบันไดทางขึ้นอยู่ฝั่งนี้นะครับท่านผู้ชม ในส่วนของระเบียงก็จะสูงจากพื้นดินอยู่ที่55เซนติเมตรนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวบ้านจะสูงจากพื้นดินอยู่ที่65เซนติเมตรนะครับ ระเบียงกับตัวบ้านต่างกันอยู่ที่10เซนติเมตรเลยนะท่านผู้ชม ตรงนี้จะเป็นทางเข้าตัวบ้านนะครับบันไดก็จะมีอยู่3ขั้นนะครับ ก็เป็นกระเบื้องผิวหยาบนะครับ ลาย หินแม่น้ำนะครับท่านผู้ชม ประมาณนี้นะครับ มีอยู่3ขั้นบันไดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปชมนะครับฟังก์ชันแรกของตัวบ้านก็คือระเบียงหน้าบ้านนะครับอย่างที่พูดไว้ตอนต้นรายการนะครับว่ายาว7ลึก2.40 เมตรนะครับ ในส่วนของพื้นนะครับก็จะปูด้วยกระเบื้องผิวหยาบขนาด40 x 40นะครับ ลายประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นลายไม้นะครับ นี่นะครับ อันนี้คือ รายละเอียดของฟังก์ชัน แรกนะครับระเบียงหน้าบ้านนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเสาตกแต่งนะครับแล้วกรุด้วยไม้ฝาเทียมนะครับ ลงสี ออกสีไม้นะครับท่านผู้ชม สีน้ำตาลอ่อนๆนะครับแต่สวยงามมากครับ นี่ก็จะเป็นบัวปูนโรมันนะครับ ลายประมาณนี้นะครับบัวปูนโรมันนะครับ อันนี้เป็นเสาตกแต่งนะครับ3ต้นครับ มีอยู่3ต้น ด้านนี้ก็เป็นด้านม้านั่งนะครับ ม้านั่งปูนนะครับ ในส่วนของพื้นม้านั่งนะครับก็จะเป็น กระเบื้องนะครับ กระเบื้องดินเผานะครับ ขนาด 40 x 40 นะครับ แล้วก็เก็บขอบด้วยคิ้ว PVC สีขาวนะครับท่านผู้ชม อันนี้คิ้ว PVC นะครับ ก็จะยาวไปทางนู้นนะครับ ในส่วนของด้านหน้าตรงนี้ก็จะมีในส่วนของช่องแสงนะครับหน้าต่างบานเลื่อนนะครับอลูมิเนียมอบขาวกระจกใสเขียวนะครับมีขนาดอยู่ที่ 1.40 เมตรสูง1.10 เมตรเซนติเมตรนะครับ มีมุ้งลวดให้พร้อมเลยนะครับผม ก็จะมีการตกแต่งด้วยบัวปูนนะครับโรมันนะครับ บนล่างเลยนะครับท่านผู้ชม เราดูบัวปูนใกล้ๆนะครับ บัวปูนประมาณนี้นะครับ ตกแต่งด้านบนกับด้านล่างเท่านั้นนะครับ แล้วดูในส่วนด้านบนกันบ้างนะครับ ก็จะเป็นฝ้านะครับยิบซ้ำฉาบเรียบนะครับ โคมไฟซาลาเปา2โคมนะครับ อันนี้คือฝ้าของระเบียงนะครับ ประมาณนี้นะครับก็มีโคมไฟซาลาเปาอยู่2โคมนะครับ ในส่วนของฝ้าในส่วนของเชิง ชายคานะครับ ก็จะเป็นฝ้าสมาร์ทบอร์ดผิวเรียบแล้วก็สลับกับสมาร์ทบอร์ดแบบมีรูระบายอากาศนะครับ ช่วยระบายอากาศใต้หลังคานะครับท่านผู้ชม ต่อไปเราดูในส่วนของประตูทางเข้าตัวบ้านนะครับ ประตูนี้ก็จะมีขนาดอยู่ที่1เมตร85เซนติเมตรสูง2เมตร5เซนติเมตรนะครับ เป็นประตูบานไม้ครับท่านผู้ชม ประมาณนี้นะครับ มีอยู่2บานนะครับ แบบบานผลักนะครับผลักเข้าไปข้างในตัวบ้านนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับ ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมในส่วนของ ตัวบ้านกับระเบียงนะครับ จะต่างกัน10เซนติเมตรนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในตัวบ้านครับ ฟังก์ชันที่2ของตัวบ้านก็คือห้องโถงครับ เป็นห้องโถง2ล็อกเลยนะครับ ขนาดห้องโถง3เมตร50นะครับลึก6เมตรนะครับท่านผู้ชม ผนังตัวบ้านก็จะทาสี โอรสนะครับ ชมพูชมพูออกเหลืองๆนิดๆนะครับท่านผู้ชม ออกแนวสีโปร่งนะครับ คุมโทนให้ออกแนวสีโปร่งนะครับ อันนี้คือภาพรวมของห้องโถงนะครับ ห้องโถงตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของโซนที่แจกจ่ายไปยังแต่ละฟังก์ชันของตัวบ้านนะครับ อย่างเช่นที่ด้านหน้าก็จะเป็นห้องครัวครับกับห้องน้ำรวมนะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องนอนนะครับ เดี๋ยวเราดูรายละเอียดห้องโถงนะครับท่านผู้ชม เราดูแต่พื้นเลยนะครับเป็นพื้นกระเบื้องขนาด60x 60นะครับเป็นกระเบื้องดินเผานะครับ หน้าต่างนะครับจะมีอยู่2ช่องนะครับ มีช่องแสงอยู่2ช่องนะครับก็คือหน้าต่างบานเลื่อนนะครับสเปค 1.40 เมตรสูง1.10 เมตรนะครับมีอยู่2ช่องนะครับ2บานนะครับ ก็จะเพิ่มความปลอดโปร่งให้กับห้องโถงได้เป็นอย่างดีเลยครับบวกกับผนังโทนสีสว่างนะครับท่านผู้ชม ปลอดโปร่งมากครับ ตรงนั้นก็จะเป็นตู้คอน sumer นะครับ จะอยู่ฝั่งทางเข้าเลยนะครับด้านขวามือนะครับเข้ามาก็จะอยู่ฝั่งขวามือนะครับ เราดูด้านบนกันบ้างนะครับท่านผู้ชม ด้านบนเป็นฝ้าหลุมนะครับ มีโคมไฟซาลาเปาอยู่กลางหลุมนะครับ แล้วก็มีโคมไฟดาวไลท์ LED โคมไฟดาวไลท์ หลอดนะครับอยู่6โคมนะครับ ข้างละ3นะครับ ตรงนี้3ส่วนตรงนี้3นะครับท่านผู้ชม อันนี้คือรายละเอียดของด้านบนของตัวบ้านก็คือฝ้าหลุมนะครับ ประมาณนี้นะครับเป็นฝ้าหลุมนะครับ โคมไฟซาลาเปานะครับ2โคมนะครับ เรามาดูในส่วนของฟังก์ชันต่อไปครับเป็นฟังก์ชันห้องนอนที่1กับห้องนอนที่2นะครับ ก็มีขนาดเดียวกันนะครับก็คือ3 คูณ 3 เมตร 50นะครับทั้ง2ห้องเลยนะครับ รายละเอียดของประตูก็รายละเอียดเดียวกันเลยนะครับ ประตูไม้อัดนะครับลายโมเดิร์นขนาด80สูง2เมตรวงกบไม้เนื้อแข็งนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ นี่เป็นวงกบไม้เนื้อแข็งนะครับ มานี้นะครับอันนี้เป็นหน้าประตูลายประตู ลายของประตูนะครับไม้อัดลายโมเดิร์นนะครับ ตรงนี้เป็นลูกบิดการโยกนะครับท่านผู้ชม คอควายนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูครับ ฟังก์ชันห้องนอนห้องแรกนะครับ ก็จะมีช่องแสงอยู่2ด้านเลยครับท่านผู้ชมเข้ามาก็รู้สึกได้ถึงความปลอดโปร่งนะครับ ช่องแสงของหน้าต่างนะครับ มานี้นะครับหน้าต่างนี้ก็เป็นหน้าต่างบานเลื่อนมีมุ้งลวดให้พร้อมเลยนะครับซื้อมาจากห้างนะครับท่านผู้ชม ขนาดห้องก็3 คูณ 3 เมตร 50นะครับ ผนังก็ยังเป็นโทนสีเดียวกันกับห้องโถงนะครับ ปลั๊กใช้สอยนะครับมีอยู่3จุดนะครับท่านผู้ชม ตรงนี้จุดหนึ่งนะครับ ทางเข้านะครับ2จุดเลยนะครับ แล้วก็มีสวิตช์เปิดไฟอยู่นะครับอยู่1อันนะครับ แล้วก็ด้านนี้ครับ ที่ตะวันออกอยู่1อันนะครับท่านผู้ชม1คู่นะครับ ประมาณนี้นะครับ เราดูในส่วนของด้านบนนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมขอเปิดไฟก่อนนะครับ ด้านบนนะครับก็จะเป็น ฝ้าฉาบเรียบนะครับ โคมไฟซาลาเปาอยู่กลางฝ้านะครับมีอยู่โคมเดียวนะครับท่านผู้ชมแล้วก็มีช่อง service นะครับ ช่อง service อยู่ห้องนอนห้องแรกนะครับทำได้สวยมากเลยนะท่านผู้ชม มีการเก็บขอบด้วยไม้มอบด้วยนะครับ อันนี้คือช่อง service นะครับใต้หลังคานะครับ มีหน้าต่างอยู่2ด้านนะครับด้านทิศเหนือกับด้านทิศตะวันออกนะครับ ช่องแสงธรรมชาติเข้ามาในตัวบ้านได้อย่าง ปลอดโปร่งเลยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ อากาศก็จะถ่ายเทได้ดีเมื่อเราเปิดหน้าต่างทั้งสองด้านพร้อมกันนะครับ ถ่ายเทภายในห้องนะครับ แล้วดูในส่วนของพื้นก็เป็นพื้นกระเบื้อง60 คูณ 60เช่นเดียวกันกับห้องโถงเลยนะครับ ประมาณนี้ครับเป็นลายหินอ่อนนะครับ กระเบื้องดินเผาทั่วไปนะครับท่านผู้ชม ขอบพื้นก็เก็บด้วยบัวพื้นนะครับ PVC ลายไม้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ทั้งห้องนอนแล้วก็ทั้งห้องโถงเลยนะครับ อันนี้คือห้องนอนห้องแรกนะครับ ต่อไปเรามาดูห้องนอนถัดไปนะครับก็รายละเอียดเดียวกัน เพียงแต่ว่าจะมีช่องแสงอยู่ด้านเดียวนะครับท่านผู้ชม ประตูก็จะอยู่ติดกันเลยนะครับ เข้าไปก็เป็นห้องนอนห้องที่2ครับฟังก์ชันต่อไปก็คือห้องนอนห้องที่2นะครับ ก็ยังคงความสว่างปลอดโปร่งเช่นเดิมนะครับเพราะว่า ในส่วนของผนังจะเป็นโทนสีสว่างครับท่านผู้ชมถึงจะมีช่องแสงอยู่ด้านเดียวนะครับเป็นช่องหน้าต่างบานเลื่อนนะครับ ขนาด 1.40 เมตรสูง 1.10 เมตรนะครับอลูมิเนียมอบขาวกระจกใสเขียวนะครับ ฟังก์ชัน รายละเอียดนะครับปลั๊กกับ รายละเอียดปลั๊กและสวิตช์ อยู่ตำแหน่งเดียวกันหมดเลยนะครับท่านผู้ชม ด้านหน้าจะมีอยู่2คู่นะครับ แล้วก็ ตรงนี้มีอยู่อีก2คู่นะครับ นั่นคือปลั๊กใช้สอยนะครับ ขนาดห้องนอนนี้ก็ขนาด3 คูณ 3 เมตร 50นะครับ ก็มีสวิตช์เปิดไฟนะครับอยู่ตรงทางเข้าประตูเลยนะครับเข้ามาก็จะมี สวิตช์เปิดไฟนะครับ รายละเอียดของฝ้าก็เช่นเดียวกันนะครับเหมือนกันเด๊ะเลยนะครับท่านผู้ชม ก็จะมีความพิเศษ ก็คือมี สายไฟแอร์ลอยไว้ให้ท่านลูกค้าได้นำมาติดตั้งแอร์ทีหลังได้นะครับ มีทั้งสองห้องเลยนะครับทั้งห้องนอนแล้วก็ทั้งห้องนอนห้องหนึ่งแล้วก็ห้องนอนห้องที่สองนะครับ ผมลืมรีวิวห้องนอนห้องที่หนึ่งครับมีเช่นเดียวกันนะครับท่านผู้ชม บัวพื้น PVC ลายไม้นะครับเก็บ ขอบพื้นนะครับแล้วก็พื้น กระเบื้อง ขนาด60 คูณ 10กระเบื้องทั่วไปนะครับ ต่อไปเราดูฟังก์ชันต่อไปนะครับฟังก์ชันห้องครัวกับห้องน้ำนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นประตูบาน ไม้อัดนะครับ ลายโมเดิร์นนะครับท่านผู้ชม ขนาด80สูง2เมตรนะครับ ในส่วนของห้องครัวก็จะลดระดับลงมาจากตัวบ้านอีกประมาณ 5-7 เซนติเมตรนะครับ อันนี้คือ ด้านนู้นคือห้องโถงตัวบ้านนะครับส่วนด้านนี้เป็นห้องครัวนะครับ ห้องครัวจะต่ำกว่าตัวบ้านประมาณ 5-7 นะครับท่านผู้ชม อันนี้คือประตูไม้อัดนะครับ นี่นะครับ เป็นห้องครัวแบบปิดนะครับท่านผู้ชม เจ้าของบ้านยังไม่ได้ซื้อเคาน์เตอร์มานะครับเจ้าของบ้านจะซื้อเคาน์เตอร์สำเร็จรูปมานะครับท่านผู้ชมนำมาก็มาติดตั้งเลยนะครับตอนนี้ก็ลอยท่อเอาไว้นะครับ ขออภัยนะครับไม่ได้ลอยท่อนะครับติดตั้งท่อ น้ำทิ้งกับ ท่อน้ำดีเอาไว้นะครับแล้วก็นำเคาน์เตอร์สำเร็จรูปมาติดตั้งเลยนะครับท่านผู้ชม ห้องครัวนี้มีขนาดอยู่ที่5 คูณ 3 เมตรนะครับ ผนังก็สีโทนเดียวกันนะครับ ชมพูอมเหลืองนะครับชมพูอ่อนๆอมเหลืองนะครับ หน้าต่างมีอยู่2ช่องนะครับท่านผู้ชม ช่องแสงมีอยู่2ด้านนะครับ ปลอดโปร่งเช่นเดียวกันนะครับท่านผู้ชม ด้านทิศใต้กับด้านทิศตะวันออกนะครับ อันนี้คือห้องครัวนะครับ ก็จะมีประตูออกไปยังในส่วนของเฉลียงหลังบ้านนะครับท่านผู้ชม ก็ ในส่วนของหลังบ้านก็เจ้าของบ้านเพิ่งย้ายมานะครับอาจจะมีข้าวของเยอะนะครับก็ไม่สะดวกที่จะออกไปรีวิวให้ดูนะครับท่านผู้ชม ด้านหลังก็เป็นแบบสไตล์ เฉลียงหลังบ้าน semi outdoor นะครับท่านผู้ชม กึ่งกลางแจ้งกึ่งในร่มนะครับ หลังคาเมทัลชีตนะครับโครงหลังคาก็เป็น เหล็กกล่องกาวไนท์หมดเลยนะครับ อันนี้คือเฉลียงหลังบ้านนะครับ ขนาด5 คูณ 7 เมตรนะครับท่านผู้ชม ต่อไปเราดูส่วนของห้องน้ำรวมนะครับห้องสุดท้ายของตัวบ้านนะครับ ห้องน้ำรวมนี่ก็มีขนาดอยู่ที่2 คูณ 3 เมตรนะครับ ก็จะลดระดับลงไปจากตัวของห้องครัวอีก10 เซนเลยนะท่านผู้ชม โอ้โหลึกมากเลยนะครับ เราดูตั้งแต่ประตูครับรายละเอียด detail ตั้งแต่ประตูเลยนะครับเป็นประตูวงกบ PVC นะครับ ขนาดกว้าง70 เซนติเมตรนะครับสูง1.80 เมตรนะครับ ก็มีสวิตช์เปิดปิดไฟอยู่ข้างนอกนะครับแล้วก็มีปลั๊กอยู่ให้อยู่อันหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นสวิตช์ห้องครัวนะครับสวิตช์ไฟห้องครัว ลืมรีวิวไฟห้องครัวให้ดูนะครับท่านผู้ชม โคมไฟซาลาเปา2โคมนะครับแล้วก็ฝ้าฉาบเรียบนะครับ ประมาณนี้นะครับ เรามาดูห้องน้ำกันต่อนะครับห้องน้ำมีห้องเดียวนะครับ2ห้องนอน1ห้องน้ำ1ห้องครัว นะครับ ห้องน้ำนี้มีขนาดอยู่ที่2 คูณ 3 เมตรนะครับ ก็ตกแต่งด้วยพื้น ปูพื้นด้วยกระเบื้องนะครับผิวหยาบขนาด40 คูณ 40นะครับ ลายประมาณนี้นะครับลาย หินธรรมชาตินะครับ แล้วก็มีใบ เมเปิลนะครับท่านผู้ชมถ้าผมพูดไม่ผิดนะครับเป็นใบไม้นะครับเป็นลายใบไม้ ตกลงไปที่พื้นนะครับ ตรงนั้นจะเป็นโซนเปียกนะครับท่านผู้ชมใหญ่มากเลยนะครับ ก็จะต่ำจากโซนแห้งนะครับมีการแบ่งโซนเปียกโซนแห้งนะครับ ในส่วนของโซนแห้งก็จะมีชักโครกแบบทูพีซนะครับถังน้ำโถนั่งนะครับท่านผู้ชม ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือในส่วนของ โซนเปียกนะครับก็จะต่ำจากโซนแห้งมานะครับ โซนแห้งก็มีอะไรบ้างนะครับท่านผู้ชมก็คือมี อ่างล้างมือชนิดแขวนบนผนังนะครับแล้วก็กระจกนะครับ ราวแขวนผ้านะครับ ในส่วนของผนังก็จะกรุด้วยกระเบื้องบุผนังนะครับเกือบถึงฝ้านะครับท่านผู้ชม ตั้งแต่พื้นเกือบถึงฝ้านะครับ ลายประมาณนี้นะครับ วันนี้จะมีอยู่2ลายนะครับท่านผู้ชมกระเบื้องนะครับ ลายแรกจากพื้นมาจะเป็นลายหินอ่อนนะครับ แล้วก็ ลายที่2เป็นลายดอกไม้นะครับ2แถวนะครับท่านผู้ชม ตรงนี้จะเป็นบล็อกแก้วนะครับเพิ่มความสว่างให้กับห้องน้ำนะครับ เบรกเกอร์คือตัวน้ำอุ่นนะครับ ตรงนี้จะเป็นกระจกบานเกล็ดบานซ้อนนะครับ เพิ่มแสงจากธรรมชาตินะครับ แล้วก็ ช่วยระบายกลิ่นระบายอากาศในห้องน้ำนะครับท่านผู้ชม กระจกพ่นฝ้านะครับ สำหรับวันนี้นะครับช่องบ้านสวนห้อยจระเข้มากนะครับก็ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับอย่าลืมกด Subscribe ให้กับช่องบ้านสวนห้อยจระเข้มากกันด้วยนะครับแล้วกดสั่นกระดิ่งให้กับช่องด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนทุกท่านนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ